ครับคุณอนงเจ๊เงานะครับสวัสดีครับคุณวิภาเนาะนะครับคุณ XI Mobile นะครับ แอปประดิษฐ์ครับสวัสดีครับคุณวิภานะครับคุณพนารัตน์ขอบคุณมากครับอาจารย์นะครับขอบคุณมากครับ271นะครับแนวตั้งเนาะนะครับ แนวตั้งก็ยังสวิงอยู่ที่200นะครับขอบคุณมากครับ ก็ยังดีกว่าแนวนอนนะฮะแนวนอนจะเหลือ50คนนะฮะ คุณวิภาครับขอบคุณมากครับนะฮะทุกคนเนาะ อ่ะมา เรื่องถัดไป ในฝั่งเรา นะที่ติดตามคดีอยู่ทุกวันเนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยแล้วเนาะ นะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมได้เจรไนให้แล้วนะครับให้เห็นถึงว่า เราจะนำหลักฐานเก่าๆมาพูดอะไรก็แล้วแต่ครับ ท่านก็สามารถรู้ได้แล้วว่า คำตัดสินของศาลเนี่ย หลักฐานที่จะบอกว่าทำไมเนี่ย ใช้หมดไปแล้วเพราะว่าศาลได้ตัดสินว่า ลุงไม่ใช่คนฆ่า ลุงไม่ใช่คนฆ่าเด็ก แต่ลุงลงด้วยการเป็นคนอุ้ม ส่วนคำว่าอุ้มเนี่ยเราก็ พอเข้าใจครับก็ให้เป็น ไปตามคำพิพากษานะครับคือน้อมรับ ว่าลุงเป็นคนอุ้ม จุดนี้ก็จะเป็นมุมบวกก็คือ ทีมทนายจะไปแก้ในมุมที่ใช้คำว่าอุ้ม นี่คือประโยชน์ นะครับนี่คือประโยชน์ที่จะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สูงสุด ก็คือเอาเรื่องนี้นะ ไปทำให้รอบคอบขึ้น ด้วยเหตุผลคนไหนก็แล้วแต่นะครับ เราก็ปล่อยไปแล้วก็ไปทำในจุดที่ เป็น ใช้คำว่าไปแก้ไข นะครับแก้ไขก็คือเขียนไปในคำอุทธรณ์นะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั่นเรื่องขนเรื่องผมเรื่องนั่นและนี่เรื่องนั้น ไม่ใช่ ไม่ได้ทำให้ลุงเป็นคนฆ่าเด็กแล้ว อันนั้นยังแข็งแรงอยู่ ข้อมูลนั้นแข็งแรงหมดเลยนะครับ ข้อมูลเหล่านั้นทีมทนายทำไว้แข็งแรงหมดเลยครับ จนถูกยกว่าลุงไม่ใช่คนฆ่า และลุงไม่ใช่คนจัดฉากนี่คือ ความแข็งแรงที่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นแค่นิดเดียวก็คือเรื่องอุ้ม แต่คำว่าอุ้มเนี่ย อัตราโทษสูง อุ้มกับ ประมาทนะครับอัตราโทษสูงนะครับนะฮะไม่ใช่288นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้น ต่อให้เราจะไปพูดเรื่องเก่าๆต่อให้เราจะไปพูดเรื่องเก่าๆในส่วนของความหมายว่าลุงเป็นคนทำนะครับว่าเช่น มันจะเป็นจินตนาการไป ถ้าลุงเป็นคนทำให้ตายจะเป็นจินตนาการไปเช่น ไปฆ่าอะไรอย่างไรนะฮะก็ปล่อยไปถือว่ามันจบไปแล้ว นะฮะดังนั้นเรื่องนี้ มันจึงทำให้เรารู้สึกว่า วิธีแก้ของทีมทนายเนี่ย ทีมทนายจะได้มีสมาธิ ลุงก็ทำให้ทีมทนาย มีสมาธิ ซึ่งลุงก็ให้ความร่วมมืออย่างดี นะครับลุงให้ความร่วมมืออย่างดีสวัสดีครับคุณทีมสมัยนะครับผมนะครับ ฝากช่องแอตติกี้ด้วยนะครับเข้าไปกดหาได้เลยนะครับนะฮะ เพราะแอตติกี้เราก็ยังไม่ถึงพันนะฮะยังไม่ถึงพัน sub นะครับตอนนี้แอตติกี้ถึง700แล้วครับ700นะฮะ แอตติกี้ได้700แล้วโอ้มาแรงครับแอตติกี้มาแรงเนาะขอบ แอตติกี้นะครับจะขึ้นไลฟ์นะครับฝากไปดูนะฮะดูย้อนหลังให้ด้วยเนาะ700แล้วครับแอตติกี้ฮะ771นะครับ จะถึงพันแล้วจะถึงพันแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะผมขึ้นให้นะฮะ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะฮะจะถึงพันแล้วนะแอตติกี้นะขอแสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวก็ถึงนะฮะ จำนวนเรื่องฐานที่ผมว่ามาก็เป็นอย่างนี้นะครับ คือผมพูดเรื่องคดีอื่นนะครับเพื่อให้เห็นว่าคนที่เป็นฆาตกรเนี่ย มันจะเป็น ความบกพร่องทางพฤติกรรมเขาอย่างรุนแรงและมีผลต่อจิตใจ คนพวกนี้จะจิตใจไม่มั่นคง คนที่ฆ่าคนเนี่ยหรือมีส่วนร่วมในการฆ่าจิตใจไม่มั่นคง จิตใจอย่างนั้น จะทำบุญทำทานไม่ได้ที่ผมยกตัวอย่าง นะครับก็ไม่อยากให้ทุกท่านลองไปเป็นฆาตกรดูนะฮะ <laughs> นะก็คือฆาตกรจะมีสภาพจิตใจเขา หลุดไปจากคนปกติ ที่เหลือคือ พยายามควบคุมตัวเอง มันไม่ง่าย นะมันไม่ง่ายเลยนะฮะ ดังนั้นพอเราเห็นภาพฆาตกรของคดี ฆาตกรรมอื่นเนี่ย มันแตกต่างที่จะให้ใครบางคนมาว่ามาเป็นคนเป็นฆาตกรนะฮะแต่พฤติกรรมเขากลับ ตรงข้ามเป็นจิตอาสาเป็นบุญหมดเลย ดังนั้นเรื่องนี้จึงมองว่า คนหนึ่งถูกกลั่นแกล้งแน่นอน นะฮะถูกจะ ยกตำแหน่งบางอย่างให้เขานะฮะ ชัดเจนนะฮะ <laughs> นะขอบคุณมากครับ700 700 270 78นะครับ37นาทีนะครับเพิ่งพูดไป37นาทีนะฮะ เมื่อกี้ก็ ขึ้นบทมาก็เปิด กรร่ายยาวของ <laughs> พี่ นะ พี่โซดาน้ำนะครับใครที่ยังไม่เข้าฟังนะ บอกเลยครับเนียนมากครับ กลอนของพี่โซดาน้ำเนียนมากเนียนแล้วคล้องจองผมก็ฟังไปผมก็ยังนึกเลยว่าเฮ้ย แต่ไปนึกเอาคำสละสลวยคำแบบนี้มาให้เข้ากันได้ยังไง <laughs> เก่งมากนะเก่งมากนะคงเห็นกันแล้วเนาะ นะฝากแอตติกี้อีกครั้งนะครับ700แล้วนะครับจะถึง1,000ละ ส่วนท่านอื่นๆนะครับว่าจะเป็นพี่แสง ตัวหนังสือสีฟ้านะครับ นะพี่แสง Channel SCTP นะครับพี่ปุ้ย P SCTP นะครับ แล้วก็นะครับ แอดพัทรมนนะครับผมนะครับตอนนี้อยู่กับหลานเป็นหลักเนาะแล้วก็ นะฮะ แอดนักรบ แอดยาฮันเล่นะครับ ส่วนน้อง พิศา เรียกอะไรนะน้อง นางมารก็นะครับนางฟ้าดิน้องนางฟ้าซาตานก็นะก็จะ ตอนนี้ก็คือมีภาระอยู่นะก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับแต่ก็ไปดูไปติดตามได้นะครับนะฮะ นี่คือเราก็ช่วยกันนะครับช่วยกันโปรโมทช่วยกัน สนับสนุนนะครับเพราะว่า เรายังยืนหยัดอีกยาวนานนะครับในคดีนี้เนาะ คุณ สมศักดิ์ครับสิครับผมนะฮะคุณวันนะฮะสวัสดีครับคุณวัน คุณพรณภาสิครับผมนะคุณกมลทิพย์สวัสดีครับ นะครับ คุณพงษ์พาเพลินสิครับผมนะฮะ คุณอัมพรสิครับ นะครับ คุณแม่กำนันสตอรี่สวัสดีครับผมนะคุณวิภาด้วยนะคุณจิตราฝากโปรโมชั่นนะครับโปรพิเศษนะครับ สบู่1ฟรี2เจลบวกเจลน้ำ1นะครับ620 บาทนะครับสอบถามได้เนาะนะฮะ นะครับ ตอนนี้ในมุมของฝั่งเราก็ต้องไปพูดถึงสามบ้านเป็นหลักนะฮะเพราะว่าเราไม่มีเรื่องอะไรจริงๆเราไม่มีเรื่องอะไรจริงๆนะโอ้โหนะฮะ สามบ้านเป็นอะไรบ้างตอนนี้ผมเชื่อว่าไม่เกี่ยวกับลุงป้าเลยนะครับก็เห็นหลายคนอยู่นะ <laughs> ก็อาจจะ มีประเด็นหลายอย่างที่ต้องว่ากันต้องคุยกันอยู่นะครับนะต้องใช้สติเยอะๆนะครับช่วงนี้นะฮะ ใช้สติเยอะๆโชคดีนะฮะที่เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลละ มันเป็นด่าทอกันละ ส่วนอียานก็อย่างที่นะครับที่เชิญน้ำแต่งนะฮะบอกคุณสมบัติอียานนะครับ นะก็คงแย่แล้วเนาะอียานเนาะนะครับไม่รู้จะทำยังไงเนาะนะฮะ ทุกอย่างไม่เกี่ยวกับลุงป้า ปัญหาที่เกิดมา มันเป็นการ แสวงหาข้อมูล ภายนอกเองนะครับนะฮะแสวงหาข้อมูลภายนอกครับ ก็ขอแค่เรา เชื่อว่าทุกคนไม่โยงถึงลุงป้าแน่นอนนะครับก็เป็นหน้าที่ ที่พวกท่านก็จะรับผิดชอบในส่วนที่ท่านทุกคนคิดว่าเป็น FCTP นะครับ แล้วก็ให้ ต้องเฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังคนที่จะมาโจมตี หรือเชื่อมโยงมาทางลุงป้าซึ่งตอนนี้ไม่มีแน่นอนนะครับนะฮะ ผู้พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับพิมพ์ทักทายเข้ามาอาจารย์อีกนานไหมที่ จะได้นับถอยหลัง อีกนานไหมที่จะได้นับถอยหลังอ๋อนะครับเดี๋ยวให้เมื่อวานผมพูดแล้วว่าตอนนี้ มันผ่านมาแล้ว เดือนกับ 10-20 วัน ตั้งแต่ศาลตัดสินนะครับก็คือหลังจากศาลตัดสินกี่วัน ผมก็ลืมตรงนี้นะ จะต้องยื่นภายในกี่วัน นะครับแต่ถ้ายื่นแล้วมันจะหมดเวลาแล้วมันยังเอกสารไม่ครบไม่ถ้วนต้องรีบ ขอขยายเวลาก่อนนะครับ ยื่นเรื่องต่อศาลขอขยายเวลาก่อน เพื่อความปลอดภัยนะ มันมีเหตุ อาจจะรุนแรงมากเช่นลืม ก็คือไม่แน่ใจว่าจะเสร็จจะยื่นทัน ในครั้งแรกไหมนะฮะจะต้องขอ นะครับเลื่อน ส่งเรื่องถึงศาลนะครับขอเลื่อนเวลาเพิ่มไปอีก1 เดือน เพราะว่าเอกสารมันยังไม่เสร็จสมมติอย่างนี้นะ แต่ถ้าไม่ยื่นเลยนะฮะ แล้วไปยื่น ทีเรียกว่ามันเลยเวลามาแล้วเนี่ย นะครับมันจะอันตราย มันจะอันตรายนะครับ นะฮะหมายความว่าอาจจะถึงคำว่า ยอมรับในคำตัดสินแล้วก็ไม่ยื่นอุทธรณ์ในเวลาที่กำหนดนั่นแหละครับ นะครับ อันนี้ก็ต้องเรา เนื่องจากว่าเรายังไม่เห็นความเคลื่อนไหวครับถ้ามีความเคลื่อนไหวปุ๊บ สมมติว่าอ้าวเฮ้มีข่าวนะครับผมนะครับตอนนี้ทีมทนายลุงป้านะครับก็กำลังไปยื่นอุทธรณ์นะครับแล้วก็ทีมทนายฝ่ายโจทก์ก็ยื่นอุทธรณ์ครับสมมติอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ เชื่อว่านะครับอยู่ในขบวนการเยอะแยะเพราะเอกสารเป็น เอกสารเยอะมากนะครับ นั้นต้องให้เวลาดังนั้น พอยื่นเสร็จแล้วเนี่ย เชื่อว่านะครับ ทางผู้พิพากษาก็จะมีการนัดหมายเนี่ยครับว่า จะ ส่งรายงานคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์เนี่ย ต้องส่งคืนมามุกดาหารนะครับเพื่อให้ มีการนำมาอ่านในคำพิพากษาอีกครั้งหนึ่งครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะนะฮะ ถ้าเป็นตอนนั้นเขาเชื่อว่าน่าจะประมาณ6 เดือนตั้งแต่รับเนี่ยหมายความว่ามันมีขั้นตอนการพิสูจน์เยอะแยะ พิสูจน์จากเอกสารเยอะแยะที่ยังไม่รู้ว่าฝ่ายโจทก์จำเลยจะสั่ง <laughs> จะเขียนเข้าไปใหม่เนี่ยขนาดไหนนะนี่คือจุดที่จะเกิดขึ้นนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นปุ๊บเขาว่ามันจะประมาณ6 เดือน จากนั้นก็เชื่อว่า ทางศาลก็คงจะนัดหมายไปทาง ท่าน เรียกว่าท่าน ทีมของเราก็คือทีมท่านทนายสุรชัยใช่ไหมฮะ ก็จะมีการส่งเรื่องไปอย่างนั้นนะครับนะฮะ เมื่อเรารับทราบแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าทีมทนายคงมาแถลงแหละว่า อ่ะนะครับทุกท่านครับเพราะว่า มีการ นัด ฟังคำพิพากษา ศาล อุทธรณ์เนี่ยในวันไหนเวลาไหน วันนั้นเราก็เริ่มจะนับถอยหลัง นะก็คงจะนับถอยหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ นับจนเมื่อยแน่เลยนะครับเพราะว่าต้องต่อสู้ยาวนะฮะต้องต่อสู้ยาว สิครับคุณเครือวันนะครับผมนะฮะคุณน้ำทิพย์คุณมาลีนะครับ คุณวิภาบอกว่า อาจารย์พูดเข้าใจง่ายครับนะครับขอบคุณมากครับนะฮะ อยู่ประมาณนี้นะฮะ ดังนั้น เรื่องที่เรารอก็คือรอ มันจะดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือเอานะครับนักข่าวก็จะประกาศเลยนักข่าวทุกช่องก็เอานะครับคดีของน้องผลไม้นะครับตอนนี้ก็มีความคืบหน้านะครับซึ่งมีการ ศาล อุทธรณ์ได้นัดฟังคำพิพากษาวันนั้นวันนั้นวันนั้น มันก็จะมี เอฟเฟกต์อะไรขึ้นมาอีกไหมแค่นั้นเองนะครับตอนนี้เราก็ ยังไม่สามารถนับถอยหลังได้นะฮะแต่ผมเชื่อว่ามีการยื่นขยายเวลาแล้วล่ะทั้งสองฝ่ายนะเพราะว่า มันก็ ต้องเตรียมการไว้เนาะนะฮะ ถ้ายื่นไม่ทันก็ถือว่าคดี ได้ว่าสิ้นสุดหรือเสร็จเด็ดขาดเลยนะฮะ ถ้าไม่ยื่นตามกำหนดเวลานะเป็นอีกวิธีหนึ่งของคำว่าเสร็จเด็ดขาดนะครับ นะฮะ ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะทั้งสองฝ่ายก็ต้องการที่จะยื่นนะครับ คุณน้ำทิพย์ครับผมนะฮะ คุณเครือวันคุณมาลีนะครับ นะ258ท่านนะฮะขอบคุณมากครับ ส่วนหมักไหลเองนะฮะก็ ให้เขาทำหน้าที่ ในมุมมองที่เขาว่าเขามาอยู่ฝั่งลุงป้าแต่เนื่องจากว่ายังไม่เป็นทางการนะฮะ ลุงป้ายังไม่ขยับนะฮะ ก็ให้เขา อยู่จุดนั้นเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ถูกฟ้อง <laughs> นะ นะครับ ฟังแล้วก็น่าสงสารนะถูกพี่สาวจะฟ้องนะฮะ ก็สู้ๆกันไปเด้อนะฮะสู้ๆกันไปนะครับ <coughs> น้าสองน้าจะถูกฟ้องนะฮะน้าสองน้าจะถูกฟ้องนะครับอันนี้ก็ ที่เราบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะฮะ <laughs> นะ เราเจอเรื่องแปลกๆมาเยอะแล้วจะเจอต่อไปจะเป็นไรนะ นะฮะ <coughs> แล้วก็ นั่งบนภูเฮ้ยไม่ใช่แล้วก็นั่งดูธรรมดานี่แหละครับนะฮะนั่งธรรมดาดูเขา ไม่เกี่ยวกับลุงป้านะเราก็นั่งดูธรรมดานะครับ ว่าใครจะเป็นอะไรยังไงเนาะ ท่านที่มาใหม่ฮะ ผมจะให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อวสานของนางยานอวกาศ แต่งและอ่านโดย พี่สุดาน้ำครับ เดี๋ยวจะฮานะ ตั้งใจฟังแต่ละคำครับมีความหมายมากครับผมก็เลยงงไม่ธรรมดานะ ที่เขียนได้คือ เขียนกรอนนี่ยากที่สุด นะครับหนึ่งจะมีเนื้อหาให้เข้าใจสอง จะต้องให้สัมผัส หาคำสัมผัสแต่ละคำมันก็ยากนะครับ นานทีเดียวนะครับ
กาลครั้งหนึ่งเพิ่งผ่านไม่นานนี้ บังเอิญมีเรื่องราวมาเล่าขาน ถึงยายป้าตาปรือที่ชื่อยาน ชอบปลุกปั่นป้ายสีและตีรวน เมื่อเริ่มแรกแทรกเข้ามาเซ้าซี้
อืม
เชิญตำหนินี่นั่นจนปั่นป่วน
อืม
แซะลุงป้าอะไรควรไม่ควร แถมยียวนถ้าทำไม่ตามใจ นับว่าเป็นหญิงชราที่น่าเบื่อ
โอ้โห
ไม่ช่วยเหลือยังติตำหนิใส่
หญิงชราน่าเบื่อฟังนะ
แต่ไม่ด่าฝั่งโน้นให้หม่นใจ
อืม
เหมือนผูกได้เป็นเสี่ยวพวกเดียวกัน
อืม
ทั้งลุงป้ารู้ไตแต่ไม่พูด
ใช่
เพราะปักหมุดทนายที่หมายมั่น คือไอดอลคนดังของนางยาน
อืม
เพื่อให้ท่านมาดูสู้คดี
อ๋อรูปหล่อรูปหล่อ
ช่วงที่ลุงแจ้งให้ทนายทราบ นางขยับเลื่อนชั้นทุกวันวี่
อืม
หวังแจ้งเกิดเฉิดฉายในคดี
อืม
ทั้งที่เศษเสี้ยวไม่เกี่ยวเลย
อ่า
แค่เซเลบ FC ที่คลั่งไคล้
โอ้หมายถึงว่า
ปลื้มทนายหล่อเลิศยังเปิดเผย
ทนายรูปหล่อ
ใครแตะท่านยานเถียงไม่เลี้ยงเลย
โอ้ตรงเลย
แถมยังเย้ยแขวนเขาให้ร้าวราน
ผมก็โดนแขวนนะตอนนั้นน่ะ
จึงคิดว่าค่านั้นสำคัญนัก ถ้าเอ่ยปากต้องทำดังคำขาน
อืม
สำคัญตัวมั่วนิ่มเป็นทีมงาน
อืม
เข้าวงการปานว่าเป็นทนาย
จริงด้วย <laughs>
ประดิษฐ์คำพร่ำบ่นเหมือนคนบ้า
คิดว่ามันเป็นทนายนะตอนแรก
เสนอหน้าตักเตือนสร้างเงื่อนไข ลุงต้องทนฟังคำที่หยามใจ เพราะทนายคนเก่งเกรงใจมัน
อืม
ยานรู้ไหมทนายมิให้ค่า
นั่น
คิดแค่ว่ากะเกณฑ์ไว้เป็นฐาน
อืม
เพื่อศัตรูที่สร้างมารังควาน
อ่า
ให้นางยานออกตัวเอาทัวลง
โอ้โห
เมื่อทนายใคร่ครวญอย่างถ้วนถี่
อ่า
จึงยินดีว่าความตามประสงค์
ครับ
ส่งผลให้ยายยานต้องงันงง
อืมงั้นงงเลย
จนเสียทรงหน้าบูดเหมือนตูดแมว
โอ้
หลังจากนั้นยานหลุดจนสุดกู่
ตูดแมวนะ
จนโลกรู้ว่าชั่วชั้นหัวแถว
โอ้โห
ให้คนบ้ามาดูก็รู้แกว
นั่น
ที่จริงแล้วแฝงเงาเพื่อเข้ามา
อืม
มิอาจซ่อนความจริงจึงวิ่งแจ้น ยิ่งความแค้นแน่นใจยิ่งใกล้บ้า เหมือนมีไฟไหม้ลุกในลูกตา
อืม
แล้วลามมาเผาใจจนไหม้เกรียม
โอ้โหหาคำได้ไงเนี่ย
นางปารีสกรีดลั่นจนบ้านไหว แม้บรรลัยไม่ท้อจะขอเสี้ยม
อืม
ให้แยกย้ายไม่อาจจะจัดเตรียม
อืม
โดยหวังเสี้ยมไอดอลให้ถอนตัว
อืม
เริ่มตีไข่ใส่สีทีละนิด
ครับ
แล้วเบือนบิดตีรวนจนท่วนทั่ว
ครับ
พอทนายขุ่นข้องจนหมองมัว
อ้าว
เรือที่รั่วเลยจมจนสมใจ
อ้าว
เมื่อหมดจดงดงามไปตามแผน
ครับ
ก็วิ่งแจ้นเปิดช่องเล่นของใหม่
อ๋อ
เอานิ้วจิ้มพิมพ์ด่ามันช้าไป ไม่สะใจเมาด่าดีกว่าเรา
อ๋อมีช่องมีช่อง
หวังแจ้งเกิดเปิดทริปทำคลิปด่า ไม่เห็นหน้าเสียงใสเหมือนวัยสาว นึกถึงภาพงามงอนที่อ่อนเยาว์ ประมาณสาวลิซ่าที่น่ารัก
โอ้โห
เลยนึกคลึ้มขึ้นมาเปิดหน้าไลฟ์
ลิซ่าเลยเหรอ
ความบรรลัยจึงเผยเลยประจักษ์
โอ้
หน้าละไม้คล้ายลิงเป็นยิ่งนัก
โห
ฟันที่หักชนรั้วหรือผัวตี
ลิงอะไร
เมื่อความแค้นแน่นทรวงอย่างหน่วงหนัก
อุลังอูตังกอริลลา ลิงแซม
ก็แกว่งปากใส่ร้ายและป้ายสี
นิงกัง
เกณฑ์ฝูงเปรตเจ็ดป่าช้ามาราวี
อืม
ล้วนภูตผีเด็กสร้างของนางยาน
โอ้โห
เอาความชั่วนำร่องไม่ต้องเก๊ก
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวจบแล้ว
แม้แต่เด็กคนชรามันด่าลั่น ความชั่วช้าน่าชังของนางยาน นั้นเข้าขั้นอุบาทประหลาดคน เมื่อนางยานอวกาศได้สาดแสง ยิ่งเติมแต่งความเท็จไร้เหตุผล
โอ้
ตกเกียร์ห้าด่ามั่วทุกตัวคน
อืม
จนหน้าโดนส่งโรงพยาบาลศรีธัญญา
โอ้
ผัวเห็นนางนั่งไลฟ์อยู่ในบ้าน เลยด่าลั่นกลางไลฟ์สขายหน้า
เออจำได้จำได้
รีบปิดไลฟ์หายวับไปกับตา โดนบาทาหรือเปล่าลองเดากัน แม้ตั้งแท่นแขวนด่าจนตาคล้ำมิอาจข้ามลุงพลให้พ้นผ่าน
ฟังแกแต่งเนี่ยมันเหมือนง่ายมากเลยนะ
ถึงจะแขวนลุงป้ามาช้านาน แขวนจนยานป้าลุงยิ่งรุ่งเรือง
รุ่งเรืองเลย <laughs> โอ้โหโอ้สุดยอดเลยนะขอบคุณมากเลยนะ คือถ้อยคำแต่ละถ้อยคำเขานี่ เฉียบขาดมากเลย โอ้โหนะ เอานะครับ ตามด้วยเพลงนี้ครับย้ำอีกทีนะผมพูดเสมอว่า ลุงของเรา ไม่ธรรมดานะครับ ลุงของเราไม่ธรรมดา พี่เสรน้ำอ่ะอยู่กับพี่เสรน้ำแล้วนะ เพลงนี้ นะครับก็คือเพลงที่เห็นว่า ลุงป้าเราเนี่ย จะต้องไปในทิศทางนั้นแน่นอนนะครับ ไปในทิศทางนั้นแน่นอน ก็คือ ไหนล่ะ <laughs> โอ้ตอนนี้เพลง มีกลอนนะครับต่อมาก็เพลงน่ารัก ต่อมาก็บทกลอนเอ้ยบทกลอนอื่นเนี่ยผมว่างๆผมจะมาให้ดูนะต่อมาก็เสียแรงรัก นะครับตอนนี้ เหมือนกับ พี่สุรน้ำบางทีก็เหมือนอกหักบางทีก็เหมือนรักใหม่ๆ <laughs> จากเพลงนะ เอาเพลงไหนดีขอมาได้เลยฮะระหว่างคืนรัง น่ารัก เสียแรงรัก หรือจะนั่งลงแล้วจงรอครับอ่ะขอเลยขอเลย จะเอาเพลงไหนฮะจะเอาเพลงไหน ดีเจจัดให้ นั่งลงแล้วจงรอ คนไร้รัง นกไร้บ้านคนไร้รัง นะครับแล้วก็ เวลาในขวดแก้วแล้วก็เสียแรงรักแล้วก็น่ารักครับเอาเพลงไหนดี เอาเพลงไหนดี นะฝากช่องแอตติกกี้ด้วยนะครับแล้วก็แอดมิน นะครับพี่ แอดมินไม่ว่าจะเป็นแอดแสงนะครับแอดพี่ปุ้ยนะครับ แอดติกกี้นะครับแอดติกกี้ก็กำลังจะถึงพันแล้วนะครับแอดติกกี้กำลังจะถึงพันแล้วนะผมดูกันอีกทีนะฮะ โอ้ยังเหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิมไม่มีคนกดเลยนะฮะ นั่งลงและจงรอมีคนขอเพลงนั่งลงและจงรอดีเจจัดไป เพราะว่าให้ คิดว่าลุงเราเนี่ยนะครับ ลุงช่างเราเนี่ยนะครับ อยู่สถานที่ที่เหมาะสมแล้ว
สังคม
เปลี่ยนไปหรือไรนี่
เรื่องคดียังไม่จบครบสามศาล
ขอบคุณมากนะครับ 200 นะฮะ
รอไม่ได้ทนไม่ไหวหรือไรกัน
วันนี้ สูงสุดคือ200นะฮะ
ขั้นปลุก
แนวตั้ง
อนาจใจ หลักกฎหมายไม่รู้
เดี๋ยวจะต้องไปบนบานแล้วนะขอให้ FC คืนมา
ขอเชื่อ ที่ คลายเครียด แต่ถ้ามันจะหลุดชักหลุดทอน
องค์ปู่เอ้ยองค์ปู่เอ้ยทำให้ FC ไม่หลับไหลนะ
เรียกคนร้ายทั้งที่
ไม่มีสิทธิ์
เคยมีจิต
เป็นกลางกันบ้างไหม เราผู้รู้ก็รู้อยู่แก่ใจ
แต่ทำไมจึงแซง
ทำแกล้งมึน
ให้นึกถึง
ใจเขาใจเราหน่อย ให้ตาลอยคอยกิ๊กยังคอยได้
นั่ง แต่เรื่องที่กำหนดตามกฎหมาย คอยไม่ไหวดิ้นรานจนฟันเฟือน
ในคดีอาญา
คดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด ก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุด จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนว่ากระทำความผิดมิได้ ข้อความนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่ปีค.ศ. 2492 เรียก
คนร้ายทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ เคยมีผิดเป็นกลางกันบ้างไหม เราผู้รู้ก็รู้อยู่แก่ใจผมเชื่อว่าเพลงนี้
แต่ทำไมจึงแซง
ฝ่ายตรงข้าม
แกล้งมึน
นักร้องดังๆเอาไปฟัง
ให้นึกถึงใจเขาใจเราหน่อย นั่งตาลอยคอยยิ่งยังคอยได้
เพราะว่า สไตล์การเล่นเนี่ย
แต่เรื่องที่กำหนดตามกฎหมาย
เหมือนไม่ใช่มือเหมือนไม่ใช่มือสมัครเล่น
คอยไม่ไหวดิ้นราน
เพลงก็คล้องจองดีมากแล้วก็ให้ความหมายดีมาก แล้วก็คิดเมโลดี้ตัวเองขึ้นมาได้ นะครับ เพราะมากนะฮะฟังเมื่อไหร่ก็โดนใจ สู้ๆนะครับอาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับคุณน้ำทิพย์เนาะคุณรัศมีครับ ก็หวังว่าจะยืนเคียงข้างกันไปแบบนี้ได้ทันเนาะ คงคิดว่าไหวกันเนาะนะครับฝากทุกท่านนะไม่ว่าแต่ผมเนาะทุกท่านด้วยครับต้องยืนหยัดต่อสู้กันต่อไปนะครับผมนะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่มาช่วยเป็นกำลังใจอาจารย์นะครับในการไลฟ์ครั้งนี้นะครับขอท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับ ขอให้ร่ำรวยมั่งมีเงินทองนะครับครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะเจ็บอย่าให้ได้ไข้อย่าให้มีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านกันทีเดียวนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกท่านเนาะนะสวัสดีครับ คุณลาดิเพิ่งมาเนาะนะฮะสวัสดีครับผมนะคุณได้กด ผมอยากให้เอาไปเปิด ช่องทีวีครับชาโน อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยฮะเดี๋ยวอายกันทั้งทีวีเนาะนะฮะโอเคบ๊ายบาย